สวัสดีครับ FC ครับ เหมือนเดิมเหมือนเก่าเลย FC อยู่กับช่องลำนำอีสานคือเก่าครับบ่าวหมูคน ส่งโจรคือเก่านั่นละ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับมื้อนี้ไก่แจ้ FC ต้มน้ำปลาไก่แจ้ครับ ไก่แจ้ตัวผู้ ต้มมาแต่โดนแล้ว FC แม่นสิเข้า2ชั่วโมงติครับ ความหยาบบ่ต้องพูดถึงครับ FC เป็นตัวผู้ครับแล้วก็เลื้อยยาวแล้ว เดี๋ยวตักออกมาให้ FC เบิ่งใกล้ๆกัน สุดยอดเลย FC นี่ครับ ไก่แจ้ FC เอ้ย ต้มน้ำปลาครับสูตรนี้ สัมผัสเบิ่งก่อนครับ FC ก็สิเปื่อยยากแน่ล่ะครับเพราะว่าเขาเป็นไก่แบบมีอายุนะ FC เฒ่าไก่เฒ่า นี่ครับน้ำต้มซุปเขา เดี๋ยวบ่าวหมูหาใหม่ปรุงกัน FC โอ้หวาดเสียวหวาดเสียว สุดยอดเลย FC น้ำซุป ตับครับ ต้มไม่โดนเติบแล้วตับ ใส่น้อยๆแล้ว FC บ่าวหมูก็เฮ็ดใส่ไว้ ลงไปในนี่แหละมันสิหาพ้อบ่ใส่ นี่ครับสภาพน้ำซุป FC เดี๋ยวซิมน้ำซุปให้ FC เบิ่งจักหน่อยนะ โอ้เข้มข้นครับ รสชาติก็โอเคครับกลมกล่อม <laughs> ใส่เขาครับไก่แจ้น้อย นี่แจ่วบ่าวหมูเฮ็ดไว้เรียบร้อยครับ อ่ะ ซิมใส่ FC เบิ่งจักหน่อย แซ่บหลาย ค่อนข้างหยาบครับ เอ้ยบ่มีคนถือกล่องให้บ่าวหมูเด้อปัตตานี น้อย ถือกล่องไทยจะข้าวหน่อยเร็ว เอิ่นตัวซอย FC เพราะว่าบ่าวหมูสิหั่นไก่ครับ หั่นไก่กินข้าว มาถ่ายกล่องจะข้าวนะ โดนๆเฮ็ดครับ สูตรนี้ ใส่นี่ครับน้ำมันหอย น้ำมันหอยเกลือน้ำปลาครับผงชูรส แล้วก็ซอสภูเขาครับ มีรากผักชี หัวกระเทียม ตำสมัน FC จ้าพี่ มันสิถือลำโพง เดี๋ยวมันสิบ่เข้า มา FC ครับ ถอยจะน้อยก็ได้ ยืนพุ่นก็ได้ เห็นคนนำเนี่ย บ่าวหมูสิ ซอยเนื้อไก่ครับ กินเขาวละ โอ้ หวานเด้อ FC เด้อ ต้องได้ซอยเอาครับ เพราะว่า ค่อนข้างจะ หยาบครับ เดี๋ยวไปต้มต่อครับ FC หม่องใดเขาที่ มันหยาบเราก็ไปต้มต่อ คือว่าหั่นเอาส่วนที่กินได้ก่อนครับตอนนี้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนมือครับ ฮ้อนบ่ฮ้อนเบิ่งเอา FC ควนห่วยๆแล้วครับ สุดยอดเลย อันนี้ยัง ไข่หลังมัน แม่นล่ะ อันนี้เปื่อยครับ ไข่หลัง เปื่อยแห้ง แซ่บแม่นหนังเด้อ FC เอ้ย คันมันเปื่อยคักๆ หากมันไก่เฒ่าแห้งครับ บ่าวหมูต้มมาน่าจะเกือบ2 ชั่วโมงครับ ก็อยากเปื่อยเต็มที่ล่ะ FC แต่ว่ามัน เนาะ ไก่เฒ่า ให้ว่าจั่งใด เดี๋ยวต้มต่อครับตัวนี้ ว่าจบแบบเท่ๆเขาว่าอันนี้บ่แม่นแล้วครับอันนี้ ซับแบบเท่ๆ กินกันแบบนัวๆไปเลยครับ FC สุดยอดบ่ ถ่ายเขาเบิ้งสาวหน่อย อยากเปื่อยเต็มที่แล้วล่ะเบิ้งแล้ว โอ้โห สิใส่เอามือตัวของแม่นแนวนี่ FC เอ้ยสุดยอดบ่ครับ ให้แม่บ้านมาเป็นมือกล้องให้ครับมื้อนี้ คันสิเทิงมาถ่ายเทิงมาซอยนี่ก็ยังสิบ่ผ่านดอกครับบ่คือเนื้อบ่คือหนังงัวครับหนังงัวมันง่าย หนังงัวก็งัวบ่ทันเฒ่าครับต้มคราวเดียวก็เปื่อย กินกันแบบเท่ๆนี่ สุดยอดไป FC นี่ครับหมองแสบมันขึ้นหนัง FC นี่ครับ นี่ อันนี้ของสาวหน่อยทีนี้ นี่สาวหน่อยเพิ่นมัก FC ตูดไก่มันๆเพิ่นว่า นี่อ้าว ที่เด็ดบ่ พี่ครับ ผมว่าผมต้มประมาณ2 ชั่วโมงละ FC มันอยากเปื่อยเต็มที่แล้วครับแต่ว่าไก่มันเฒ่าแห้ง เดือยผมว่าแม่นน้ำ จับเนาะย่างแหลมเนาะเดือยเนาะ นี่ครับ รู้สึกว่าแก้ได้ UFC ปีเขา บ่เหนียวปานใดครับ ปอกได้อยู่ นี่จังซี่เลยครับ นี่สุดยอด FC ให้มันกินโลด มาน้ำลายไหลละหิวละผม เบิ่งนะจัดให้ FC เบิ่งจะค่ำมึงนะ FC สุดยอดนะครับ แซ่บไป เอา นะครับ สอบไปเฮ็ด สอบไปกินก่อน FC ซ้ำนี่ก่อนกินกับข้าว ส่วนนี้เดี๋ยวมาหมูสีต้มต่อครับข้างล่าง พี่นะ อันนี้ต้มต่อ FC ต้มเขาเปื่อยครับ ตัวนี้ เดี๋ยวบ่าวหมูเอาน้ำซุปกัน กดไทยเขาเบิ้งน้ำไหน จะหลู อ่ะนี่ น้ำซุปพร้อม นี่ครับ FC ชุดเขา สุดยอดเลย เอาละครับ FC ครับนี่ครับ ให้เธอไปยืนหมดเลยเดี๋ยวสรุปคลิปให้เพิ่น เห็นอันนี้นำ เห็นคนเห็นอันนี้พร้อม เห็นนั่งสรุป โอเคครับ FC ครับสำหรับเมนูไก่แจ้ต้มน้ำปลา FC นี่แหละครับ อันเครื่องที่เฮาสิไปกินคือไก่เฮาปาดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ น้ำจิ้มครับ น้ำซุปสุดยอดเท่านั้นแหละ FC ก็เหมือนเดิมเหมือนเก่าแล้วครับฝาก FC แฟนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลำนำอีสานครับเป็นกำลังอกกำลังใจให้บ่าวหมูแล้วก็ทีมงานสาวน้อยบ่ว่าไผที่บ่าวหมูได้ถ่ายคลิปอยู่ในคลิปของบ่าวหมูครับเป็นกำลังอกกำลังใจให้ ทีมงานของลำนำอีสานสุขุสุขคนครับ FC ครับสุดท้ายท้ายสุดครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมนี่แหละ